คิดแบบนี้ไม่มีวันรวย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากร่ำรวยขึ้น อยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น อยากให้พ่อแม่และคนที่เรารักสุขสบายขึ้น อยากมีบ้านหลังใหม่ อยากมีรถยนต์คันใหม่ พยายามทำงานหนัก เพื่ออยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยังไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณมี8ข้อนี้ในความคิด ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ 1. เกลียดคนรวย สมมุติว่าคุณไม่ชอบหมาหรือแมว คุณก็จะไม่พยายามเข้าใกล้สัตว์เหล่านี้ และพยายามที่จะเขี่ยมันออกไปจากชีวิต เช่นเดียวกับการที่คุณเกลียดคนรวย คุณก็จะไม่เข้าใกล้คนรวย ไม่คบค้าสมาคมด้วย และก็ยิ่งทำให้คุณห่างไกลความรวยออกไปทุกที หลายคนพยายามที่จะเอาคำว่ารวยกับจน ไปปนกับดีหรือเลว ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกัน เพราะไม่ว่าจะรวยหรือจนก็มีทั้งคนดีและไม่ดีแต่หากอยากเอาทั้ง4คำนี้มาปนกัน คุณก็จะมีทางเลือกอยู่ด้วยกัน4ทางก็คือ เส้นทางที่1เลือกที่จะเป็นคนจนและคนเลว เส้นทางที่2เลือกที่จะเป็นคนจนแต่เป็นคนดี เส้นทางที่3เลือกที่จะเป็นคนรวยแต่เลว เส้นทางที่4เลือกที่จะเป็นคนรวยและดี ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าอยากเป็นแบบไหน 2. คิดว่าคนรวยนั้นเกิดมาพิเศษกว่าใครๆ เมื่อคุณคิดว่าคนพิเศษเท่านั้นที่จะรวยได้ ซึ่งเมื่อคุณมองตัวเองเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง คุณก็จะคิดเองเออเองไปว่า ชาตินี้คุณไม่มีทางได้อย่างเขาแน่นอน ต้องทำบุญเยอะๆ แล้วชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่ จริงๆ แล้วคุณไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เพราะคนที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้ หลายต่อหลายคนพวกเขาก็เริ่มต้นจากเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งบางคนก็เริ่มจากติดลบด้วยซ้ำ โดยสถิติจากมหาเศรษฐีทั่วโลกพบว่ากว่า80%ของเหล่าบรรดามหาเศรษฐีทั้งหมดบนโลกใบนี้นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตนเองแทบทั้งสิ้น 3. ไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษา หลายคนชอบติดกับดักกับประโยคที่ว่าทำไมคนที่เรียนจบสูงๆเป็นได้เพียงแค่ลูกน้อง แต่ในขณะที่คนเรียนไม่จบปริญญาตรี กลับได้เป็นคนใหญ่คนโต การศึกษาไม่เห็นช่วยอะไรเลย ซึ่งหากคุณติดกับดักประโยคนี้ คุณจะตัดสินไปทันทีว่า การศึกษาหรือการหาความรู้ใส่ตัวนั้นไม่มีประโยชน์ เรียนรู้ไปก็ไม่รวยอยู่ดี แต่หารู้ไม่ว่าเหล่าบรรดาเศรษฐีที่พวกเขาลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วไปมุ่งทำธุรกิจแทนนั้น พวกเขาไม่เคยคิดที่จะหยุดการเรียนรู้ เพียงแต่ในมหาวิทยาลัยนั้นไม่มีองค์ความรู้ที่พวกเขาต้องการก็เท่านั้นเอง ซึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวของพวกเขาเอง หากไม่มีตำราก็ศึกษาจากการสอบถามคนที่เคยทำมาก่อน แล้วเรียนรู้จากการลงมือทำลองผิดลองถูกด้วยตนเอง หากลองย้อนสำรวจตัวคุณง่ายๆเลยว่าวิดีโอ 20 วิดีโอล่าสุดที่คุณดูบน YouTube นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น 4. เป็นคนขี้น้อยใจง่ายมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครพูดอะไรออกมา ในเรื่องที่คุณไม่พอใจหรือไม่สบอารมณ์ คุณก็จะเริ่มรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ทุกครั้งที่ได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นแฟนพูดก็น้อยใจ พ่อแม่พูดก็น้อยใจ เพื่อน ครู เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกค้า หรือใครๆพูดก็น้อยใจไปสมด ซึ่งคุณรู้ดีว่าใน1วันทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันแต่หากคุณเอาเวลาส่วนใหญ่ มัวไปน้อยใจกับคำพูดของคนอื่น รับประกันได้เลยว่า 24 ชั่วโมงของคุณนั้นจะหมดไปอย่างรวดเร็ว แถมอาจแย่กว่านั้นก็คือ มันส่งผลให้คุณน้อยใจแบบข้ามวันข้ามคืน โดยไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อย พอรู้ตัวอีกทีชีวิตก็ย่ำอยู่กับที่ หรือแย่ยิ่งกว่าเก่าเสียอีก 5. กังวลมากเกินไปว่าคนอื่นจะคิดยังไง หากคุณเคยได้ยินเรื่องของคนแก่ เด็กชายและลาของเขา ที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ยังไงก็มีคนคิดเรื่องที่ไม่ดีกับคุณอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กชายเดินจูงลา โดยให้คนแก่นั่งอยู่บนหลังลา ก็จะมีคนที่พูดว่าทรมานเด็กชัดๆ แทนที่จะให้เด็กนั่งบนหลังลา เมื่อคนแก่เดินจูงลาที่มีเด็กชายนั่งบนหลังลาบ้าง ก็จะมีคนพูดว่าทรมานคนแก่ชัดๆแทนที่จะให้คนแก่คนนั้นนั่งบนหลังลา เมื่อคนแก่และเด็กชายนั่งบนหลังลาด้วยกันทั้งคู่ ก็จะมีคนพูดว่าสงสารลาชะมัด ต้องแบกรับน้ำหนักทั้งคนแก่และเด็กชายไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งทั้งคนแก่และเด็กชายลงเดินจูงลาทั้งคู่ ก็จะมีคนพูดว่าคนแก่และเด็กชายทั้งคู่โง่ชะมัด มีลามาด้วยแท้ๆแต่กลับไม่ขึ้นขี่ เดินจูงอยู่ได้ ซึ่งจากนิทานเรื่องนี้คุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ย่อมมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณอยู่วันยังค่ำและหากคุณให้ค่ากับคนเหล่านั้น นอกจากพวกเขาจะสะใจแล้ว ยังจะทำให้จิตใจของคุณห่อเหี่ยวยิ่งกว่าเดิมเสียอีก 6. ใส่ใจกับคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่รักคุณน้อยเกินไป สมมุติว่าคุณทำวิดีโอหรือโพสต์อะไรสักอย่างลงไปในโซเชียลมีเดีย ปรากฏว่ามีคนมาคอมเมนต์ชื่นชมคุณอยู่ 9 คน แต่กลับมีคอมเมนต์ด่า 1 คอมเมนต์ ซึ่งหากคุณให้คุณค่ากับ 1 คอมเมนต์ที่ด่าคุณมากเกินไป มันจะทำให้คุณหลงลืมละเลยกับอีก 9 คน ที่ชื่นชมคุณ รักคุณ ให้กำลังใจคุณ จะดีกว่าไหมที่จะเอาเวลาไปใส่ใจกับอีก 9 คนที่ชื่นชมคุณ เพราะต่อให้คุณใส่ใจกับคนที่ด่าคุณ 1 คนมากเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะอีก 9 คนที่ชื่นชอบคุณนั้น จะพาแต่สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณอีกมากมาย 7. เป็นนักกล่าวโทษและหาข้ออ้าง ใครก็ตามที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต คนคนนั้นสามารถโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้หมด เช่น ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้รวย ฉันไม่เก่งเหมือนเธอ ถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้ ฉันคงทำได้ และร่ำรวยไปแล้ว ฉันป่วย ฉันเจ็บ หมาป่วย ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าคะนอง เศรษฐกิจไม่ดี หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ บางคนไม่เคยคิดที่จะโทษตัวเองเลยด้วยซ้ำ นั่นทำให้เมื่อไม่กล่าวโทษตัวเอง คุณก็จะไม่มีทางรู้ว่าตัวเองนั้นผิด และก็ไม่เห็นความสำคัญในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพราะมัวแต่ไปกล่าวโทษคนอื่น ก็เลยคิดว่าตัวเองนั้นดีพออยู่แล้ว ไม่ต้องปรับปรุงอะไร ดังนั้นจงเลิกนิสัยที่ขัดขวางความร่ำรวยของคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย 8. มีทัศนคติเชิงลบมองโลกในแง่ร้าย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครบนโลกนี้สามารถเปลี่ยนมันได้ นอกจากตัวคุณเอง เพราะทัศนคติหรือวิธีการที่คุณมองโลกใบนี้ ตัวคุณเป็นคนกำหนดเอง หากคุณมองโลกในแง่ร้าย ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ดีเกิดขึ้นมากแค่ไหนก็ตาม หรือมีโอกาสดีๆเข้ามามากแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะมองไม่เห็นโอกาสหรือคุณค่าของมันเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะที่คนที่มีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่ดี ขอเพียงเห็นเศษเสี้ยวของโอกาส พวกเขาก็จะสามารถใช้มันทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมหาศาล ซึ่งหากว่าคุณยังมีอุปนิสัย 8 ข้อนี้อยู่ เป็นเรื่องยากที่คุณจะมีชีวิตที่ดีหรือร่ำรวยขึ้นได้ และนี่คือคำแนะนำจากแพทริก เบดเดวิดที่ปรึกษานักธุรกิจ100 ล้าน ที่หากคุณเอาไปปรับใช้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างแน่นอน หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ